สวัสดียามเย็นครับคุณผู้ชมวันนี้จะอัพวิดีโอสัก2รอบเนาะ <laughs> กล้วยไม้เข้ามาบ่อยเกินไปแล้วนะครับช่วงนี้นะ เตรียมสตังค์กันไว้ให้ดีนะครับ <laughs> เย็นนี้ได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันก่อนนะครับนะ เอาบนโต๊ะก่อนเลย บนโต๊ะก็จะเป็น เก้ากิ่วแม่เสลียงนะครับนี่เก้ากิ่วแม่เสลียง ดอกสีชมพูนะครับเก้ากิ่ว แม่เสลียง หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งคือตอติเลนะครับตอติเลเป็นภาษาพม่าเนาะ แล้วก็จะพบทางตะวันตกของไทยนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่เนาะกาญจนบุรีตาก แม่ฮ่องสอนวกขึ้นไปถึงเชียงใหม่นะครับอันนี้นะ เก้ากิ่วแม่เสลียงหรือตอติเลเป็นกล้วยไม้ป่าแล้งนะครับนะ ได้มา 2-3 กอ นี่นะครับออกดอกแล้วนะ จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ กลีบตรงข้างนอกก็จะบิดๆหน่อย สีสวยนะครับสีชมพูเนี่ยสีชมพูนะครับเก้ากิ่วแม่เสลียง ส่วนอันนี้จะเป็น คำกิ่วนะครับคำกิ่วหลายท่านพูดสับสน คำกิ่วบ้างเข้ากิ่วบ้าง เอาแบบจำง่ายๆนะครับนะ คำกิ่วจะเป็นสีครีมนะครับเนาะอาจจะมีเปลือกอมชมพูบ้างนะครับอ่อนๆหรือจะมีตาดำบ้างอันนี้เป็นสีเหลืองครีมนะครับนี่นะก่อนนี้นะ แยกกันให้ออกนะคุณผู้ชม คำกิ่วนะครับ เก้ากิ่วแม่เสลียง คนละสีกันนะลักษณะต้นก็จะคล้ายๆกันละครับถ้ามือใหม่ก็อาจจะแยกยากนิดนึง แต่คำกิ่วต้นจะยาวกว่านะครับต้นเขาจะยาวกว่า ส่วนเก้ากิ่วแม่เสลียงต้นจะสั้นกว่านะครับ ลำก็จะคอดแล้วก็จะมาป่องตรงปลายคล้ายๆกัน แต่เก้ากิ่วแม่เสลียงต้นจะสั้นกว่านะครับดอกสีชมพูนะครับแยกกันให้ออกนะ พ่อค้าแม่ค้าหลายพ่อค้าแม่ค้าบางท่านก็พูดปนกันไปหมดนะพากันงงนะครับ สวยๆเลยนะคุณผู้ชมไม้วันนี้ เป็นไม้แบบว่าเป็นไม้ฟอร์มกอนะครับนี่ ติดดอกทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม นี่นะครับ ดอกทั้งนั้นเลยปลูกเป็นไม้กอก็จะแพงนิดนึงนะครับเนาะราคาก็จะแพงนิดนึงแต่ว่าดอกออกที ก็หลายก้านนะอลังการ เขาแตกดอกเขาบานดอกแล้วเขาก็จะแตกหน่อออกมาใหม่ข้างล่างนะครับคุณผู้ชมถ้าจะซื้อก็ให้รีบซื้อช่วงนี้นะหน่อใหม่กำลังออกรากก็กำลังจะพร้อมที่จะเดินแล้วนะครับ เป็นไม้กอสวยๆเลยครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ค่อนข้างสวยนะ คำกิ่วนะครับ อันนี้คำกิ่วนะ แยกกันให้ออกนะจ๊ะ อันนี้เป็นจำปาทองนะครับ จำปาทอง จำปาทองก็ได้มา 2-3 กอนะครับ ปลูกตั้งแบบนี้เนาะ ตัดรากที่แห้งๆออกแล้วก็ปลูกตั้งขึ้น ดอกก็จะเป็นสีเหลืองนะครับเนาะ ดอกสีเหลือง คล้ายๆแววมายุรานะ แววมายุราต้นจะป่องกว่านี้ อันนี้ต้นจะยาวชะลูดขึ้นไป อันนี้เป็นช้างน้าวนะครับ เป็นช้างน้าวกอเนาะ ต้นยาวอยู่เด้อ พร้อมที่จะให้ดอกแล้วนะครับ ช้างน้าวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสีครีมนะ ช้างน้าวก็จะตาดำสีครีม ดอกบานทนนะครับ เป็นกล้วยไม้ป่าแล้งนะ ได้มา3กอ ต้นตั้งๆเลยนี่คุณผู้ชม เดี๋ยวเขาก็จะเปิดตาดอกข้างบนนี้แล้วนะครับ รีบซื้อเอาไปใส่กระถางตั้งไว้ โอ้ย รอชมดอกนะครับ ได้มา3กอนะ สนใจก็250 บาทนะครับ กอนึง งามอยู่เด้อ ลำสีน้ำตาลนี่ก็ไม่ต้องตัดออกนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันยังมีน้ำเลี้ยงอยู่ ถ้าลำเขาหงิกแล้วเราก็ค่อยตัดออกนะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกนะ เอื้องเงินนะครับ เอื้องเงินอันนี้ดอกหอม ติดตอไม้นะครับ นี่งาม บางต้นก็กำลังออกดอกนะครับ บางต้นก็กำลังจะเริ่มแทงช่อนะครับ นี่ ติดขอนไม้สวยงามนะครับ เอื้องเงินติดขอน เป็นมัดก็มีครับคุณผู้ชม แบบเป็นมัดก็ดอกฟูๆเลยนะนี่ เอื้องเงิน หอมอยู่ ข้างในจะเป็นสีแดงนะครับ เป็นเอื้องเงินธรรมดานะครับเนาะ กลีบขาว ข้างในจะเป็นสีแดงๆอมส้มนะ เป็นต้นไม้ป่าแล้งนะครับ ชุดนี้นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสามปอยหลวงคุณผู้ชมงามมาก กอใหญ่นะ นี่นะครับ สวยสุดๆ เอื้องสามปอยหลวง นี่นะครับ กอใหญ่นะ บ้านใครมีต้นไม้ใหญ่เอาไปปลูกได้เลยนะครับ มัดสูงๆหน่อย เดี๋ยวให้ต้นเขาห้อยย้อยลงมา แล้วช่อดอกเขาก็จะออกตรงข้างหน้ายื่นออกมาให้เราชม สามปอยหลวงนะครับ ส่วนมาฝั่งนี้จะเป็นเขาแกะนะครับ เขาแกะกอนะ ช่วงนี้ไม้ป่ามันก็จะเหี่ยวๆโทรมๆหน่อยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู ช่วงนี้ก็ไม้ดิบแบบนี้ก็แนะนำให้รดน้ำบ่อยๆหน่อยนะครับ เช้าเย็น ส่วนอันนี้เป็นเข็มขาวนะครับ เข็มขาวเป็นไม้ก่อนะ ทนแล้งนะครับพวกนี้นะ ส่วนมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเอื้องเงินมัดนะคะเป็นเอื้องเงินมัด เอื้องเงินมัดก็มีนี่ สวยๆนะครับแล้วก็จะมีเข็มม่วงเนาะอันนี้เข็มม่วงป่าแท้ใบเป็นสีม่วงเลยทีเดียว จุดๆป้านๆแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมขายรอบไหนก็จะบอกตลอดนะเพราะไม้ป่ามันก็จะเฉาเป็นธรรมดานะครับมีแค่2มัดนะเข็มม่วงนี่หายากเด้อไม่ใช่มีที่ไหนนะคุณผู้ชมมีแค่ฝั่งตะวันตกแค่นั้นนะเข็มม่วงเนี่ย ฝั่งตะวันตกก็จะมีเข็มม่วงนะครับมีเข็มแดงเข็มขาว ส่วนเข็มแสดจะไม่มีนะเข็มแสดจะอยู่ทางโซนทางอีสานเนาะ อันนี้คือความรู้มีแค่นี้นะครับเนาะ ก็พูดไปตามที่เลี้ยงมา ที่เคยเห็นนะครับเนาะ อันนี้เป็นกุหลาบขาวนกพิราบใบก็จะป้านๆหน่อยนะครับเป็นมัดนะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพประกอบให้ดู นี่นะครับกุหลาบขาวนกพิราบใบก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สวยงามอลังการอ้อเขาแกะกอใหญ่มีกอหนึ่งคุณผู้ชม เขาแกะนี่ก็กอใหญ่เนอะ นี่นะครับกอเบลเลอร์เลยนะ ไปมัดติดต้นไม้นะครับ ถ้าจะทำให้เป็นพุ่มก็ตวัดมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ปลูกใส่กระถางอย่างนี้ ตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับจัดทรงให้ดีๆผมจับด้วยถ่ายด้วยมันเลยไม่ค่อยถนัดนะครับนี่เขาแกะกอนี้ก็งาม มันจะเฉานิดนึงนะครับช่วงนี้นะมันอากาศเริ่มร้อนแล้วช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกเป็นฤดูที่ร้อนที่สุดของไทยฝนก็ยังจะไม่ค่อยตกกล้วยไม้ก็จะเฉาๆนิดนึงนะครับมันเป็นธรรมชาตินะคุณผู้ชม ดูเฉาขนาดไหนเขาก็ยังออกดอกเลย แต่ถ้าชื้นยังไงมันจะเน่านะพวกนี้นะมันเป็นกล้วยไม้ป่าแล้ง สนใจอันไหนก็โทรมานะคุณผู้ชมทักไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้เนาะราคามากมายหลายอย่างอยากได้อะไรก็ทักมาถาม ได้นะครับในไลน์เนาะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ แพงไปก็บอกไม่เอาก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจอะไรทั้งนั้น ของซื้อของขายนะจ๊ะ คำกิ่วนี่สวยดอกตุมๆทั้งนั้นเลยมี3กอนะ นี่ดอกดอกดอก โดยส่วนตัวนะผมชอบตอติเลมากกว่า สีเขาจะดีกว่า หวานกว่าคุณผู้ชมลักษณะดอกก็คล้ายๆกัน แต่ว่าสีมันจะต่างกันแค่สีเองเฉยๆนะครับเนาะ ยังไงก็แยกกันให้ออกนะจ๊ะ <laughs> วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชม อยากได้อะไรก็รีบโทรมานะครับสินค้าเมื่อเช้ารองเท้านาลีก็ เหลือก็สุดท้ายแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับติดตามมาโดยตลอด สามปอยนี่คือโอ้โห สวยมาก เอามัดติดกับต้นไม้นะ รากพวกนี้ไม่ต้องตัดออกนะครับ จับรากเขามัดเป็นกระจุกไว้แล้วก็มัดติดกับต้นไม้เลย ค่อนข้างสดนะสามปอยกอนี้ ไปแล้วครับคุณผู้ชม 10 นาทีแล้ว สามปอยหลวงนะครับจำปาทองเข็มม่วงนะครับเขาแกะ คำกิ่วนะครับเก้ากิ่วแม่เสลียงนะครับเนาะ แล้วก็เข็มขาวนะครับกุหลาบ กุหลาบขาวนกพิราบเอื้องเงินติดขอนเข็มม่วง สวัสดีครับสวัสดีครับ